จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ยายนุ้ยหัวล้านสิพามา เลาะโคกเลาะทงเด้อพี่น้องมาหาไต่เขียดแห้งเนาะพี่น้อง ยามเมื่อคืนมันสิมีบ่ไปติดตามยายนุ้ยหัวล้านจ้าว่าสิได้ว่าสิโชคว่าสิหมานบ่จ้า ไปจ้า พี่น้องเห็นแล้ว เห็นตาเขียดละ อุ้ยแมงเงาใหญ่ เฮ้ยมีหอดแมงเงาใหญ่พี่น้องหันเป็นว่าไตอันพระยายไปจับรถเขียดอ่ะ เห็นว่าพี่น้องหันพระยายจับเอาแล้ว อ้าวแมงเงาใหญ่ พี่น้องเห็นเด้อออกย้ำเมื่อคืนเลย เด้อพี่น้องเอ้ยระวังเลยเด้อ เนาะ ไปทางไปทางมันหากินไปหากินมัน ไปเรื่อยๆจ้า ยังไงได้อีกแล้วพี่น้อง ไปหาไปจังซี่ละพี่น้อง อยู่บ้านก็ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเอาหลายพี่น้องว่าสิบ่ออกดอก ว่าสิบ่ออกมาดอก มันกันฮ้อนเอาหลายว่ามีบ่เป็นตะอยู่ นี่ก็เลยว่า ไปไปไต่เขียดซั่น นี่หัวล้านกับมาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เอ้ยมาไต่เขียดน้ำยายหนุ่ยหัวล้านนะ มาจ้ามือนี้พาลุย บอกพี่ยัน ฝนตกเมื่อคืนก็น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้อง ไต่อึ้งได้หาตัวเมื่อคืนน่ะ พี่น้องพี่ยันกำลังก้มคุบอยู่ เมื่อคืนนี่ก็อยู่นี่แหละพี่น้องน้ำเต็มหมดได้นะเมื่อคืนน่ะ มันมีน้ำอยู่บวกเดียว เพิ่นมาก่อน เพิ่นก็ได้ไปหลายเติบอยู่อึ้งแต่เจ้าของมาทีหลังเพิ่นเมื่อคืนได้หาตัวเนาะจ้ะ น้ำเต็มเบิดแล้วเนี่ยมึงเนี่ยเมื่อคืนน่ะ อันนี้มันแห้งหมดแล้วมันมันบ่ตกโดนพี่น้องแล้วมันบ่ตกซ้ำ มันอยากออกอยู่แต่ว่ามัน ออกบ่ได้เนาะ เอาละพี่น้องเอาไฟจะออกขันจี้ไฟเดี๋ยวไปเห็น พี่น้อง
ลุ่มบ่
นี่ละจ้าเขียดเขียดเขียด มาจ้ามามามาคุบเขียดมันยายหนุ่ยเด้อ คุบยังไงนั่นละ
นี่นิดเดียว
นี่ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ไปจ้าเดินทางน้ำกันไปเรื่อยๆ จิ้งหรีดก็มีพี่น้อง ตัวเป็นไงเลย โอ้ยอึบ อึบ ได้แล้วพี่น้อง จิ้งหรีด แล้วพี่ใหญ่พอแล้วพี่น้อง เอาเขียดตะปาดเตะ โอ้ยเนาะ ถือต้มแล้วพี่น้อง มามาอันใดกินได้ยายหนุ่ยหัวล้านเอาเบิดเด้อพี่น้องมือเด้อ มาได้ย่างหลายกิโลแล้ว ไปไปน้ำกันพี่น้องไป เห็นปะ ไปแล้ว ไปไงพ่อเขียดอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เขียดแค่สั้นพี่น้อง ได้ปะ นี่เท่างอไปคุบเอาได้แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเขียด เขียดน้อยพี่น้องเขียดน้อย
อืม เห็นบ่เนี่ย ใต้หญ้าน่ะ
ใต้หญ้าติ ไว้เจ้าจีนบ่เห็น
นั่งลง นั่งลงก็ต่อใกล้ๆเข้าไปอีก
โอ้ยหนีบเดียดอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ใต้หญ้านะแม่ เห็นบ่มึงเจ้าเห็นบ่ เอาคุบดูพี่ไงคุบให้เพิ่นเบิ่งดู เออนั่น นั่น พี่น้อง น่ะตัวเขียด โอ้ย
ครับผม
พี่น้อง หาไปเรื่อยๆพี่น้อง กะทิบ่พอได้ปนได้แก้วอยู่ติ ไปไปจ้ะ <coughs> ยายหน่อยเราไปเห็นตาเขียด นี่เราไปเห็นตาเขียดนะพี่น้อง ยังไฟอัน เห็นแต่ตายแมงมุมเหลี่ยมยาบๆอยู่ เขียดมันดีดีดีพี่น้อง ไปเรื่อยๆจ้าเห็นไปยังไปพุ่นแล้ว พี่น้อง ใส่บ่ ได้ตัวนี้ยายหนุ่ยเห็นเด้อพี่น้อง ตัวนี้ยายหนุ่ยเห็นพูนละตัวบักใหญ่ กล่องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย เออเอา ตัวบักใหญ่ ได้ได้แล้ว ยายหนุ่ยเห็นเด้อตัวเนี่ย เป็นไงเราว่าเราเห็นทั้งนั้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่แม่นบ่ ให้เราไปผู้เดียว เราไปผู้เดียวเนาะพี่น้อง ไปหน่อยที่หาทั้งนี้ถ่าเรา ไปนำกันหน่อยต่อพี่น้อง ใส่
จะไปไปเสยไม่หู้นี่เลย นี่
พี่น้อง เราสิเอาปูก็ไม่ได้ปูพี่น้องมันได้ลงหูคือเก่า ไปจ้าไปต่อ ต่อพี่น้องง่ายมองง่ายมอง อาซีบ่มีเบรกคู่ใจพี่น้อง
มันเขาออก
ยังเงาอีกเตะ โอ้ยพี่น้องพ่ออีกแล้วยังเงา มาเบิ่งคนละตัวกับตัวเปิดคลิปด้วยนะพี่น้อง ป๊าด เห็นไหม หากินย้ำขึ้นกัน ระวังในเด้อจ้าพี่น้องเด้อว่ะ มา ไปทางไปทางมันหากินไปหากินมันเด้อ จ้าไปไปไป จ้า ผลงานพ่อใหญ่พี่น้องผลงานพ่อใหญ่เมื่อคืนนี้ว่าสิไปไต่อึ่งซั่น อึ่งบ่ออกพี่น้องเลยได้เขียด ได้อึ่งมาสี่ห้าตัวพี่น้องอึ่งเผา ได้อึ่งมาสี่ห้าตัวเลยได้เขียดแทนพี่น้อง เขียดเขียดเขียด เดี๋ยวผู้ใดสิเอาไปป่นนะเขียดนะ ไอ้หนูสิป่นเขียดนี่ล่ะพี่น้อง เนาะป่นเขียดโอ้ยปวดอ่ะ อันฝนตกอันแห้งเติบอยู่มื้อแลงหวานแต่ว่ามันน้ำมันบ่ขังเนาะพี่น้องมันแล้งโดน อึ่งก็เลยว่าสิออกก็เลยสิก็เลยบ่ออก <laughs> ได้ได้ห้าตัวจ้าได้ห้าตัว ได้ห้าตัว ตัวอึ่ง ไต่กันนะจ้า มันเผา พี่น้อง พญาเท่าเงาะผลงานพญาเท่าเงาะจ้า ได้หลายเติบอยู่ดอกจ้าว่ามันเกือบโลพุ่นด้วยนะ มันเป็นโลอยู่ด้วยนะหนักเติบอยู่จ้า